มาแล้วครับ เรือเล็กๆสำหรับบรรทุกลูกยางกันน้ำมันออกทะเลนะครับ พอดีมีเรือน้ำมันมาเติมน้ำมันอยู่ เรือบรรทุกน้ำมันมาเติมน้ำมันให้เรือใหญ่นะครับ แล้วแล่นผ่านหน้าท่า เวลาเรือบรรทุกน้ำมันมาเติมเรือใหญ่ เรือที่บรรทุกทุ่นลอยหรือว่าทุ่นกันน้ำมันเนี่ยต้องไปล้อมเรือบรรทุกน้ำมันนะครับเผื่อเกิดปัญหาหรือว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรก็น้ำมันซึมหรือว่าน้ำมันหกลงทะเลก็จะได้กันแล้วก็เก็บไว้ง่ายนะครับกักเก็บไม่ให้แพร่กระจายออกมาท้องทะเลนะครับ อันนี้ก็เป็นมาตรการของท่าเรือนะครับ ไปแล้วครับโน้นตรงโน้นไกลๆนะฮะมีเรือบรรทุกน้ำมันมาเติมให้กับเรือบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ฮะที่ท่าเรือแหลมฉบังนะครับ เรือบางทีก็มีเป็นรถบรรทุกน้ำมันนะฮะมาเติมให้อยู่บนฝั่งก็มีครับ ลากแท้งมาแต่บางทีก็แล้วแต่เอเย่นนะครับติดต่อเรือบรรทุกน้ำมันให้มาเติมก็มีนะครับ